สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่อง Ais Lava iris สามหกศูนย์ ค่ะ แกะกล่องออกมาก็จะมีตัวเครื่องของ Ais มาหนึ่งตัว แล้วเขาก็จะมีแผ่นฟิล์มกันรอยมาให้หนึ่งแผ่น แล้วก็มีเคสมาให้อีกหนึ่งอันนะคะ แบตเตอรี่แยกมากับตัวเครื่องหนึ่งก้อน หูฟังหนึ่งอัน แล้วก็สายชาร์จอีกหนึ่งเส้น แล้วก็ตัวเสียบไฟบ้านอีกหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็จะมีชุดคู่มือวิธีการใช้มาให้ค่ะ วิธีการแกะเครื่องก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็แงะมันออกมาเลยค่ะ ในเครื่องนี้จะใส่ได้สองซิม แล้วก็ memory อีกหนึ่งอันนะคะ ขอขอบคุณค่ะ